ฮัลโหลขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาอยู่กันอีกครั้งกับ เกม GTA morgan ตอนนี้คุณอยู่กับนายทิมมี่ คนดีคนเดิม เพิ่มเติมมีเงิน 20,000 บาทนะครับ วันนี้นายทิมมี่ไม่ได้ พาทุกท่านไป เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้พาไป ลงคลิปทำงานนะครับ วันนี้ จะพาทุกท่านไปลงทาน ลงทาน หลายๆท่านอาจจะสงสัย ลงทานคืออะไร ลงทานคือแจกของฟรีนะครับ <coughs> คือแจกของฟรีนะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันพิเศษของนายทิมมี่นะครับ วันพิเศษนะ วันนี้นายทิมมี่จะเตรียมน้ำแล้วก็อาหารนะครับ เพื่อจะไปแจกจ่าย ให้กับคนที่อยู่ในเมืองนะครับ ตามจุดทำงานต่างๆ เขาจะรับหรือไม่รับ ไปติดตามกันดูนะครับ ไป let's go อย่างแรกเลยเราต้องไปซื้ออาหารก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะซื้อเขาจะเอาไหมนะครับ ผมจะเอาไปที่กำลังทรัพย์ ของนายทิมมี่ไหว ครับ จัดไปเลยครับ <coughs> น้ำ เราเอาน้ำธรรมดาดีกว่า เอาน้ำธรรมดาเอาสัก60แล้วกัน 60 ขวดนะ เป็นเงินเท่าไหร่ ก็น่าจะ 2-3 พันละมั้ง 3,000 60 3,000 อาหารก็60เหมือนกัน เป็นเงินเท่าไหร่หาเงินไปเท่าไหร่ 4,500 4,500 60งั้นก็เอาเพิ่มอีก40เป็นอย่างละ100เลยอ่ะ40 40เป็นเงินเท่าไหร่ อันนี้อาหารนะ 3,000 10,000ตีว่า 10,000แล้วก็น้ำเมื่อกี้ไป40ไอ้60ใช่ไหมแล้วก็เอาไป40มันก็จะเป็น100 100กล่อง100อาหารโอเคนะ ไหนเรามาเช็คซิ ตังละ 20,000 เหลืออย่างละ100โอเค ตามนั้นเลย นะครับ อาหารที่เกินมา20นะต้องขอขอบคุณนะครับ หมออีกท่านหนึ่งเขาบอกวิธีมาว่ามันปรับแสง เวลากดเปิดกระเป๋านะครับกระเป๋าเนี่ยมันจะมีกลางวันและกลางคืนนะนี่เห็นไหม มีกลางคืนเนี่ยกลางคืนผมไม่ถนัดนะผมถนัดกลางวันมากกว่า ผมถนัดแบบนี้มากกว่า โอเค มันที่มันเกินมา20นะเกินมา20เราก็จะกินเลย ไม่ใช่ อันนี้เขาก็มาทำงานเหมือนกันนะ ส่งอาหารฟู้ดแพนด้าแต่เราไม่ได้ส่งแต่เราจะใช้รถ1นะครับ2 3 4 5 6 7 8โอ้โห8กล่องถึงจะอิ่ม ตาย เยอะๆไปไหน โอเคเรามาสมัครงานเรียบร้อยแล้วเราก็ จะใช้รถคันนี้นะครับเพื่อไปนำส่งอาหารจุดต่างๆนะครับ อย่างแรกที่เราจะไปเลยก็คือ หน้าโรงพยาบาลเป็นจุดที่ปวดหัวไม่ไปดีกว่าผมเปลี่ยนใจแล้วผมไป ล้อมเหล็กไม่น่าจะมีคนว่างเยอะนะผมไปล้อมเหล็กกันนะครับไปขึ้นรถไปเลย กับข้าวครับกับข้าว ครับ แล้วก็มาถึงกันแล้วนะครับ กับที่แรกนะ เดี๋ยวผมรับโทรศัพท์แป๊บนึง โอเคครับมาต่อกันเลยครับแล้วก็มาถึงกันแล้วนะครับ เราไปแจกนะครับ
ผมเปลี่ยนชุดก่อนพี่ผมเปลี่ยนชุดก่อน
Watch out, fool.
จะแจกให้คนนี้ก่อนนะครับ
Excuse me, dude.
คนนี้เลย คนไหนยืนเฉยแล้วแจกให้คนนั้นเลยนะครับ แจกก่อนเลย น้ำหนึ่ง
Oop, my fault. Sorry.
Hey, chill out, homie.
You in a rush?
ประกาศจาก morgan ซิตี้ หากซื้อขายแนะนำให้กลางพ่อค้าแม่ค้ากันไว้ดีกว่าแก้
คนเยอะผมไม่รู้จะแจกให้ยังไง
เสียเวลาหน่อยแต่ปลอดภัย 100%
สรุปไม่ต้องแจกนะวันนี้ คงไม่ได้แจกแล้วแหละแต่ละคนนี่โอ้โหวิ่งไม่สนใจเลย
Hey, homie, I know you.
แจกข้าวฟรีครับแจกข้าวฟรี คลิปนี้ล้มเหลว ผมไม่มีทางไปขับแท็กซี่ แล้วไปดู reaction ของคน เมืองประเทศ morgan มันเป็นยังไง ไปดู รถคว่ำโอ้รถคว่ำ เมื่อกี้ลงแค่ลงนะ แล้วผมจะถ่ายรีวิวระหว่างเราเดินทางไปที่จุดแท็กซี่แล้วกัน ประเทศนี้เขาขับรถกันยังไง เคยลงมาไหมลงเลย มันต้องทำตรงนี้ ไม่ใช่ผมขับไม่ดีนะผมขับดีนะแต่ผมจอดไม่ดี ดู นะ โอ้ ไม่รู้มีกฎหมายหรือเปล่า ขับไปเปลี่ยนประเทศนะแต่ว่าขับรถนะ คันนี้พยายามขับตีคู่ แล้วคันนี้มันชนไม่ได้นะชนแล้วเตะทันที มาถึงหน้าตลาดแล้วก็กระตุก กระตุกไปก่อนแล้วก็เปลี่ยน ดู รถก่อน อันนี้เป็นรถโรงทาน มี สาว รับข้าวน้ำไหมครับ
Oh, pardon me.
พี่ชายครับเอาข้าวน้ำไหมครับ
เอาข้าวน้ำไหมครับ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
แจกฟรีครับแจกฟรี ไม่คิดตังค์
I ain't no punk, homie.
เบอร์อะไรนะพี่
ถ้าแจกฟรีเอาพี่ถ้าแจกฟรีเอา
ได้
912913
I'm staying calm for my kids' sake.
เรา จัดไปเลยคนเดียว
เบอร์ดียังวะพี่
คนเดียวไป10 ขวด
เอ็งชื่ออะไรอ่ะพี่ยังไม่รู้จัก
Ain't no
ชื่อจีโน่แล้วเบอร์109520
พี่ต้องกดไปตรงโทรศัพท์เหรอ
ใช่
เอามือมันโดนอะไร
พี่กดไปแล้วใช่ป่ะแล้วพี่เห็นไอ้ เครื่องหมายโทรป่ะมันอยู่ข้างขวา
Not a problem.
ที่มัน
109อะไรนะ อะไรนะ
520
นี่
You got beef, huh?
เขาคอยนะ
ขอบคุณครับพี่
แล้วกดบันทึกยัง
ไปเลย
กดบันทึกเลย
ขอบคุณครับพี่
ได้เลยครับ ครับอีกคนนึงเอาไหมครับ
วิ ขอมา
ครับ
109520
อืมไม่เป็นไรพี่
เฮ้ยกดผิด ตรงนี้ ตรงนี้ ไม่ดูลืมดูชื่อ ลืมดูชื่อตัวที ลืมดูชื่อไปอีก
โอเคพี่ มันบันทึกแล้วใช่ปะ
มันบันทึกชื่อไม่ได้อะ
เป็นไหนอะ
อ๋อพี่เห็นรูปคนปะที่อยู่ด้านล่างอ่ะ
กดแล้วมันแล้วกดไม่ได้
It's all out, dude.
กดจำนั้นดิพี่
โอ้ย
พี่ชายชื่ออะไรพี่ชาย
ไปดีกว่าเราได้แล้วขวัญใจอันแรก ไป
สวยว่ะสวยแป๊บหยิบหูฟังแป๊บ
Don't be bumping me.
เราไปแท็กซี่เนี่ย เดี๋ยวให้มันยืนเฉยมันให้ของกันมันช้าเกินไปนะผมว่า
ก็ไม่ต้องเห็นมากก็ได้แต่เห็นติดหน่อยก็ได้
เอ้ย รถพ่วงมาไงอ่ะ ตายเลย มางี้ตายหาพอดีเลย ขับย้อนสอนด้วย โอ้ เรากลับมาที่นี่แล้ว <coughs> งานตรงนี้เป็นงานแท็กซี่นะเชิญใครที่อยากมาทำนะครับก็ กราบเรียนเชิญนะครับกันได้นะมาที่นี่ ครับมาคุยกับพ่อใหญ่คนนี้นะครับ คุยกับคนนี้นะ วันนี้ผมยังไม่ได้ไปฟาร์มนะครับมาคุยคนนี้
Look out!
ครับคนนี้เลย สมัครปุ๊บนะครับ แล้วเราก็ กดใช้คำสั่งเมนูกดทับนะแล้วก็ นี่ ตามนี้เลยพิมพ์ตามนี้เลย นะครับ เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะครับให้เรากดค้างไว้เราไม่ต้องกดตกลงนะกดค้างไว้
Hey!
แล้วเราก็เลือกรถ1คันนะครับ สำหรับงานอาชีพแท็กซี่นะ เลเวลขั้นต่ำต้องเลเวล10นะครับเลเวล10เป็นต้นไปนะจะใช้ บริการแท็กซี่ได้นะครับใช้ ในการหมายถึงขับแท็กซี่นะแต่ถ้าใช้บริการ เรียกใช้ขนส่งหรือว่าอะไรพวกนี้ก็เรียกได้เลยนะครับ ขอให้มีโทรศัพท์มือถือ ก็ใช้งานได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมเคยมีคนพาผมมาในนี้นะครับรถผิดกฎหมาย รถขนของผิดกฎหมายรู้สึกว่าจะอยู่ในนี้ ฝั่งตรงข้ามแท็กซี่เลย อยู่ชั้น2จำไม่ผิดนะ เคยมีคนพาผมมาดูนี่ไงสองคันนี้เนี่ย แต่ แปลกไหมครับ ท่านผู้ชมนะครับแปลกไหม รถผิดกฎหมายเนี่ยราคา 800,000 นะ กับอีกคันหนึ่งราคา 500,000 มัน ถ้าเห็นรถอันนี้วิ่งบนท้องถนนมันก็ดูรู้แล้วใช่ไหมว่ามันเป็นรถขนส่งผิดกฎหมาย รถธรรมดาน่าจะทำได้มั้ง ความแรงน่าจะพอๆกันแหละ ผมว่านะ มันแปลกตรงที่มันราคาแพง งานผิดกฎหมายมันไม่ได้เยอะแยะมากมายขนาดนั้นโอ้เขาใส่กันนะ
Hey, I ain't into no push.
อันนี้เรากำลังจะไปที่ เขาเรียกอะไร โรงพยาบาล เราไปจุดโรงพยาบาลนะ เพราะทุกอย่างนี่แทบจะเป็นศูนย์รวมที่โรงพยาบาลเลยไม่ว่าจะเป็น เด็กเรียนนะครับ การเล่น story หรือว่าการเล่นแบบ กวนโอ้ย แถวที่เมืองนี้เรียกว่าเล่นเรือนเล่นแบบนี้เยอะนะครับ มันก็สร้างความสนุกบันเทิงในเซิร์ฟของเขานะแต่สำหรับ คนที่เขา มาเล่นแบบจริงจัง
เอาลุงมาฮิวหน่อยลุง
เสพบรรยากาศอย่างเงี้ยมันไม่โอเค
แล้วคือจอดทับตำรวจเลยคือแบบ
ฉันเพิ่งปลดเองเธอแจ้งฉันอีกแล้วเหรอ
Excuse me.
ไม่จอดรถดีๆนะครับ เชื่อไหมผมจอดอย่างเงี้ยเนี่ยเวลาผมจอด
เป็นไรบิ๊กมึงต่อยไหม
ผมไปยืนอยู่ตรงนู้นน่ะตรงมุมนู้นน่ะ แล้วมันก็หายไปเลย ซึ่ง มันแปลกมากจอดลงรถอย่างเงี้ย แล้วมันหาย
ไม่ได้เป็นเพื่อน
แล้ว ไอ้ที่จอดกลางถนนมันไม่หาย
เป็นคนโสด
จับนะครับ
หิวไหมครับหมอ
เป็นเพราะอะไร
เออเอาดีจีบกันเลยหมอแบ็คเอ้ยไม่ใช่ตอนเราแบ็ค
หิวไหมครับ
เฮียครับหมอสนใจมาเหินด้วยกันเปล่า
เพื่อนหนูสวยนะ
อะไรนะพี่
ไปไหนมาโอ้
แลกกันหมอ
3 นาทีครับ
ดูก่อนเน็ตผมดูก่อนเน็ตผมมันแรกแล้วเนี่ยเน็ตปิงหูดับด้วย
เหรอไม่มีสาวจริงเหรอ
เขาไม่ให้มีสาวแต่มีเมียแล้ว
ที่ตล
มา
ตลอโฟลเดอร์คนนึงอ่ะเขาไอ้นี่อ่ะเขาเห็นอุ้มสาว
โอเคโอเคโอเค
เสียงดังหน่อย
มั่วเนี่ยเราอ่ะตลอแบ็กอ่ะ
มีผู้ชายได้ไหมหนูเป็นผู้ชายนะ
เช็ด
ไอดีมาก็อันนี้แหละหนูโอนมาไอดีหนึ่ง
เสียงประมาณนี้น่าจะโอเคนะ ผมลืมปรับเสียง
ไม่ให้มีสาวแต่มีบ่าวได้ไหม
เฮ้ยตลอแบ็กตลอแบ็กตลอแบ็กไอคนชื่อคิตตันน่ะมันเจ้าชู้เว้ย
ไม่มีเลยครับ
500ไป500 500เรา
Not a problem.
ไปเลยครับ500
เดี๋ยวมา
ตลอแบ็กตลอแบ็กไอคิตตันมันเจ้าชู้ตลออย่าไปเชื่อนะ
go แล้วจะไปรับลูกค้ากันลูกค้าอยู่ไหนวะลูกค้าลูกค้าลูกค้าอยู่ไหนปาติโทอยู่นู่น
ไม่ขออนุญาตนะครับ
ได้ครับ
ไปครับเราจะขับรถไปเรื่อยๆนะจะไปเจอกันที่นั่นแล้วแล้วก็มาถึงองุ่นเลยนะครับใครจะถึงสวนองุ่นนะครับอยู่ข้างหน้าเราเองครับใช่ดูก่อนลูกค้าอยู่ไหนแล้วลูกค้าไม่ได้อยู่องุ่นเหรอโอ้อยู่นู่นเลยอยู่กลางป่านู่นเลยสวนกบบอกบหลังบอกบโอเคเรื่อยๆถ้าหลังบอกบต้องไปทางนี้นะแท็กซี่จะบินอยู่เนี่ยไปแท็กซี่เหยียบยาวๆถ้าคุณมาถึงแถวไอ้ไร่องุ่นนะมันจะมีทางตัดไปทางบอกบเป็นทางลัดไปได้ไวขับรถตามทิมมี่มาเลยนะครับวันนี้ลูกค้า500 บาทนะครับใช้ระยะทางวิ่ง 1,000 ถึง 2,000 ไมล์ต่อว้าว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 แท็กซี่ซิ่งคันแรกระยะทางนี่ค่อนข้างไกลเลยทีเดียวพอไปถึงจุดหมายลูกค้าจะหายบางรายอยู่ก็ดีไปนะครับบางรายก็เขาเรียกแท็กซี่แล้วเขาก็วิ่งหนีไม่รู้เขาจะเรียกมาทำซากนะผมก็ไม่เข้าใจจุดนี้เหมือนกันบริเวณนี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นที่เก็บเอกสารใช่ไหมผมจำไม่ผิดใช่
อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่
ครับขึ้นมาเลยครับ
ขึ้นมาเลยครับ
โอ้กว่าจะมาได้นะเนี่ย
โอ้ไกลอยู่นะครับต้องขออภัยในความไม่สะดวก
โอเคครับโอเคได้ครับผมเข้าใจ
รถติดเนี่ย
เออพี่ครับพี่
อะไรนะครับ
งานเก็บเห็ดนี่มันไปขายที่ไหนนะ
เก็บเห็ดเหรอหมอไม่ทราบนะต้องลองไปดูที่ตลาด
โอเคครับ
ผมต้องเร่งเสียงนิดนึงนะ ท่านผู้ชมอาจจะเสียงดังแต่ผมไม่ได้ยิน นะครับต้องเร่งเสียงด้วย ครับ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ท่านผู้ชมได้ยินแบบเสียงเต็มชัดเนี่ยแต่ผมได้ยินเสียงเบาๆ ต้อง เร่งเสียงนิดนึง มันเขตนี้เห็ดป่า โอ้ผมจะเลิก แท็กซี่ไปหาเก็บเห็ด ผมยังไม่เคยลองเลยนะตั้งแต่มาเนี่ย เก็บเห็ดป่าผมยังไม่เคยลองเลย ผมไม่ก็อยากลองเหมือนกันแต่มาเก็บเห็ดป่า ขับรถกันแรงมากเตือนมาก GPS เขาเรา ลูกค้าไปไหน ขอดู GPS แป๊บ โอ้ เราก็วิ่งวนตั้งนาน เราก็วิ่งไปเอา ทำไมวิ่ง ปีนเกลียวทางนะ ผมไม่รู้ว่ารถแท็กซี่เนี่ยกำลังข้างบนมันจะพอไหมเวลา อัดขึ้นเนินอ่ะมันพอไหม ผมยังไม่เคยลองนะ แบบรถโรงพยาบาลรถหน่วยงานแบบนี้ ผมลองแล้วมันโอเค เดี๋ยวคลิป หน้าเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่า เก็บเห็ด มันจะได้เงินกี่บาท หรือเปล่า ผมต้องไปหาดูศึกษาดูก่อน ไม่รู้ผมจะเอาคลิปอะไรลงดีผมกำลังดูอยู่ว่าผมจะเอาคลิปทำงานแบบไหนเอาลงให้ท่านผู้ชมได้ดู ว่ามัน work ไหม แต่ล่าสัตว์ไม่ work
เป๋าอยู่กับพี่เปอร์ไอ้เหี้ยเขาออกเกมไปแล้ว
ผมลองแล้วล่าสัตว์ไม่ work ล่าสัตว์ใช้เงินลงทุนเยอะเกินไป มันไม่ได้ผลกำไรกลับคืนมา ท่านผู้ชมเชื่อไหมผมซื้อ ที่จับสัตว์ประมาณ10 อันมันให้10 อันใช่ไหม ผมซื้อ10 อันแล้วผมเอาไปจับสัตว์ ถึงแล้วครับ
Sorry.
ไอเห็ดราคาเท่าไหร่ครับ คุณลูกค้า
Whoa, I thought you were a hallucination.
อะไรนะครับ
เห็ดราคาเท่าไหร่เหรอครับ
เห็ดราคาเท่าไหร่เหรอครับ
อะไรนะครับอะไรนะ
เห็ด
เล็ด
ใช่ใช่
เห็ดใช่ใช่ใช่
ไม่ผมไอ้นี่ไปแล้วนะก็พอตอนมันเรียกแท็กซี่มันก็เก็บเงินไปเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงเห็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงเห็ดครับ
ราคาเท่าไหร่
อ๋อ เพชร
ราคาเท่าไหร่
เดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้ เพชรราคา2,100ครับ
เห็ดที่
เห็ดที่ลูกค้าไปเก็บเมื่อกี้เนี่ย
มันราคาเท่าไหร่
มันราคาเท่าไหร่เห็ดอะ
เห็ดเหรอ
ใช่เห็ดป่า
ใช่เห็ดป่า
อ๋อผมก็นึกว่าสี่แพ็คละ499
ว้าวน่าสนใจ
ว้าวน่าสนใจ
ต้องพี่ต้องรีบไปทำแล้วแหละเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดเขต
โอเคครับ อ๋อ ท่านผู้ชมได้ยินไหม เห็ดราคา 499 ว้าวเป็นอะไรที่ แพงมาก ราคาเห็ด ไม่รู้ว่ามันขึ้นหรือลงหรือแบบอะไรยังไง แต่จับกบเนี่ยผมว่าท่านผู้ชมน่าจะเคยเห็นแล้ว ถ้าคนที่เล่น Morgan น่าจะเคยรับรู้แล้วนะครับ ว่าจับกบมันจับยังไง แต่เห็ดมัน400 กว่านะผมไม่เคยลงครับ แล้วแท็กซี่แล้วผมจะกลับยังไงล่ะครับ เฮ้ยรถระเบิดเอ้ยรถทับเร็ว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 วิ่ง ไอ้ทิมมี่วิ่ง เกือบตาย ดูสภาพ เหลือ 34% เลือด ทิมมี่เองจะกลับยังไงวะ อ่ะเดี๋ยวผม จะเดินกลับโรงพยาบาลแล้วกัน นะครับ เพื่อไปนอนรักษาตัวนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะสนุก แค่มากน้อยแค่ไหนนะครับ จะมีประโยชน์หรือไม่มีก็ดูเอาแล้วกันนะครับ ส่วนคลิปหน้าผมว่าจะไปลอง เห็ดดูนะครับว่ามันจะ work ไหมถ้ามัน work เดี๋ยวผมจะเอามา ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ โอเคครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ